สวัสดีค่ะพี่น้อง จ้าสำหรับมื้อนี้ยายนงกับพาพี่น้องมาชมสวนบอนอีกคือเก่าค่ะป่าบอนอีกคือเก่าเนาะค่ะเนาะ ค่ะ ทุกมื้อนี้บ่ไปไสละค่ะ เข้าแต่ป่าชมแต่บอนค่ะพี่น้อง เพราะว่าอัน มัน หลายเป็นตาหน่ายเนาะค่ะ หลายคักหลายแน่เด้ค่ะป่าบอนแหมค่ะพี่น้อง นี่จ้าอันนี้คือบอน อ่าสหัสเดชะค่ะพี่น้องบอนสีจ้า เบิ่งใบเขานี่ค่ะงามสีขาวงามอีหลีค่ะพี่น้อง สีขาวนวลงามค่ะพี่น้องสหัสเดชะเนาะค่ะ เบิ่งเบิ่งใบเขาเนี่ยค่ะพี่น้อง มันงามเป็นตะหลงไหลอีหลีเด้ค่ะเนาะขาวสะอาดจริงๆค่ะ อืมเบิ่งกอเขาเนี่ยค่ะพี่น้อง กอเขามีแต่กอใหญ่ๆค่ะพี่น้องเบิ่งพู้นน่ะ แตกเอ่อหน่อแตกกอขึ้นมาที่มีแต่พุ่มใหญ่ๆกอใหญ่ๆเด้อค่ะพี่น้องมีแต่สะอ่อนคักค่ะ นี่ค่ะอยู่อยู่ป่าค่ะพี่น้อง นี่จ้า งามอีหลีค่ะพี่น้องบ่แม่นน้อยๆค่ะ เป็นพุ่มเป็นพุ่มจั่งซี้ไปหมดเลยค่ะพี่น้องแต่ว่ากอนี่มันงามเป็นพิเศษมันขาวนวลอีหลีค่ะพี่น้องเบิ่งแหน่จ้า บอนสีสหัสเดชะที่คนไทยที่บ้านเราเรียกกันเนาะค่ะเนาะชื่อของเขาเด้อค่ะ แต่ว่าอยู่ที่นี่อยู่อเมริกาเพื่อนก็จะเรียกว่า อ่า คอลลาเดียมหรืออะไรนี่แหละค่ะเป็นภาษาอังกฤษเนาะ จะไม่มีชื่อ เหมือนที่บ้านเราเรียกกันแบบหลายๆชื่อ สหัสเดชะค่ะที่บ้านเราเรียกกันค่ะพี่น้องนี่ค่ะ นี่ค่ะสวยงามอีหลีค่ะพี่น้องนี่ นั่น พาพี่น้องชม สวนชมป่าบอนสีเนาะค่ะเนาะ คุณนะคะกออันนี้กอเอ่อ กอนี่ยังบ่ทันได้ อ่า เต็มที่เนาะค่ะเนาะกอเล็กเขานี่เนาะ เนี่ย ยังนี่ก็กอเล็กค่ะพี่น้องนี่ ใบเขาจะคล้าย เอ่อคล้ายกับกวนอิมนะ เนาะค่ะเนาะ ของสหัสเดชะเนี่ย นี่กอเขาใหญ่อีหลีค่ะพี่น้อง เนี่ย ใบเขาจะมีรูปร่างใบเขาจะคล้ายๆกับ อ่าบอนสีกวนอิมค่ะนี่นะคะ อืม นี่ไอ้ก็ไอ้นี่ไอ้ที่ปงขึ้นมาใหม่อ่ะขออนุญาตเด้อจ้ะเด้อยายนงขอถอนเบิ่งจักโอ้ยดินมันแห้งค่ะพี่น้องหัวบ่ขึ้นเลยค่ะพี่น้องขออนุญาตเด้อบ่ได้ขโมยเด้อค่ะขอถอนเบิ่งดินแห้งค่ะพี่น้องเดี๋ยวยายนงก็สิปลูกให้เพิ่นไว้คือเก่าล่ะค่ะบ่ได้บ่ได้ขโมยเด้อค่ะขอโทษขออภัยขอถอนเบิ่งซื่อๆจ้าว่าหัวเขาสิขึ้นมาบ่แต่บ่ขึ้นหรอกค่ะดินแห้งแห้งค่ะพี่น้องในป่านี่ฝนบ่ตกเนาะค่ะเนาะอ่าเพราะว่าเขาออกในป่าค่ะพี่น้องถอนเบิ่งจักนี่โอ้ยบ่ขึ้นดอกค่ะพี่น้องแน่นแน่นดินไหมค่ะดินแน่นมากค่ะพี่น้องโอ้ยโอ้โอ้โอ้ยหัวบ่ขึ้นค่ะพี่น้องขาดจ้อยขาดเลยค่ะเนื้อดินแห้งอ๋อบ่ได้หัวค่ะพี่น้องหัวบ่ขึ้นนำเออเดี๋ยวทำคลิปเสร็จแล้วยายนงก็สิขอเหน็บไว้คือเก่าเด้อค่ะบ่ได้บ่ได้ถอนเอาเด้อค่ะพี่น้องขออนุญาตถอนเบิ่งซื่อๆค่ะในป่าค่ะนี่ค่ะเนาะบ่มีเจ้าของดอกค่ะอยู่ในป่าค่ะแต่ว่าก็บ่ได้เอาเนาะค่ะเนาะบ่ได้ลักค่ะไม่ได้ขโมยนะคะยายนงขออนุญาตป่าเพิ่นขอถอนดูเฉยๆค่ะเพราะว่าอยากดูหัวเขาเนาะค่ะเนาะแต่คงไม่คงไม่เห็นหัวเขาหรอกนอกจากจะเอามีดเอาเสียมอะไรมาขุดดูเนาะค่ะเนาะ <laughs> อยากดูว่าหัวไอ้กอใหญ่ๆหัวจะใหญ่ไหมอะไรประมาณนี้ก็เลยขออนุญาตถอนดูนะจ๊ะ <laughs> ค่ะขอบคุณหลายๆที่มาเบิ่งมาชมนำกันเนาะค่ะเนาะความสวยความงามในป่าธรรมชาติจ้าเดี๋ยวยายนงสิไอ้ปลูกไว้ยัดไว้เอาดินถมไว้คือเก่าเนาะค่ะเนาะค่ะขอบคุณที่รับชมจ้าสวัสดีค่ะสิเอาไม้ขุดถมไว้คือเก่าล่ะค่ะ